รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เรามีธรรมะดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมอุทัยเช้านี้มีข้อคิดและคติธรรมมาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญงอกงามในหน้าที่การงานและ ในกิจการการค้า นะการทำมาค้าขายขอให้ซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาท่านที่ติดตามรับฟังและขอให้โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีแล้วก็ ตลอดไปนะ โยม วัดหัวกระบือมีตลาดนัดและตลาดน้ำ นะที่ไว้อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมท่านสาธุชน ที่ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนและก็วัดหัวกระบือนิยมเป็นวัดในประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาในย่านฝั่งธนบุรีนะ ขณะนี้แม้แต่ประเทศนอร์เวย์นะ ได้รับชมรับฟังทางสื่อสารมวลชนแล้วโยมมีกุศลศรัทธา ขอรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะมากมายหลายประเทศได้รับชมรับฟังทางสื่อสารมวลชนแล้วเห็นว่าวัดหัวกระบือเนี่ยโยมมีประชาชนหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันเป็นจำนวนมากนี่โยมแม้แต่ฝนตก ฝนตกมากอย่างโยมยังไม่ละสายทานศรัทธามาปิดทองนะปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถนั้นโยมที่ยังไม่เคยมาทดลองเนี่ยเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆอย่างเข้ามากราบ มานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตต้องขออนุโมทนา กับ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆ เยาวชนคนของชาติเข้าหาวัดเข้าพระศาสนาให้เขารู้จัก เคารพนบนอบรู้จักคุณของพระรัตนตรัยรู้จัก ให้รู้จักแบ่งปันมาวัดหัวกระบือแล้วยังมีอะไร โคกระบือนะโคกระบือซึ่งกำลังจะถูกฆ่าที่โรงฆ่าสัตว์ วัดหัวกระบือได้ไถ่ชีวิตโคกระบือมาแล้วก็มาให้สาธุชนได้มาร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆ ก็มาเลี้ยงหญ้าโคกระบือ ฝึกให้เขารู้จักมีความเมตตากรุณาเอื้ออารี รู้จักให้รู้จักแบ่งปัน ญาติโยมท่านสาธุชน กฐินนี้เป็นการละทานนะทอดได้เฉพาะการภายในเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะ ส่วนที่วัดหัวกระบือนี้ก็จะทอด กันในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะก็เชื้อเชิญเจริญพรโยมมาร่วมทอดกฐินกันแล้วก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรไปร่วมทอดกฐินกันณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดตุลาคมนะโดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ ประธานมูลนิธิพิทักษ์ไทยพร้อมทางดอกเตอร์อภิชาประกอบเส้งเป็นประธานจะถวายค่าใช้จ่าย ในการขุดสระน้ำนะที่จะเอาไว้ใช้ในการ การเกษตรที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงก็ต้องขออนุโมทนากับดร.อภิชาประกอบเส้งพร้อมทีมงานของท่านนะขณะนี้ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงก็กำลังขุดสระน้ำอยู่นะ ขุดดิน ให้ ลงลึกลงไปเป็นสระน้ำแล้วก็เอาดินตรงนั้นมาปรับพื้นที่เพื่อจะทำการเกษตรนะ ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนมีกุศลศรัทธา ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ไปร่วมทอดกฐินกันณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดตุลาคมนะ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโต พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถกระบือนี้ด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบรัตนาขอเชิญท่าน เสด็จลงมาสมัครสมานธรรมคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ขอจงแผ่บารมีพระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปให้ญาติโยมสาธุชนได้รับชมรับฟังแล้วมีโชคมีลาภโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงการทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพบกับธรรมนำทัวร์
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม